สวัสดีครับสินค้าเติมสต็อกโอ้โห <laughs> มาเยอะแยะเลยสองกระบอกนะครับก็จะเป็นนะครับเลมิงตันนะครับเป็นลูกซอง870ไม้แท้นะครับเป็นระบบแก๊สนะฮะอันนี้เป็นคานเหวี่ยงนะฮะ Golden Eagle นะครับเข้ามาใหม่เนาะ สินค้ามาใหม่เราก็ต้องมานะครับจะรุ่นนี้นะครับ Golden Eagle 8870 RW นะครับตัวนี้ เป็นลูกซองยาวนะครับ สุดยอดมากนะฮะตัวนี้ ตึ๊ดโอ้โหสวยงามมากนี่ สวยมากๆเลยครับ มีบอกให้ด้วยนะครับผม ถ่ายใกล้ได้เลยครับช่างกล้อง ถ่ายใกล้เลยฮะนี่ให้ดูก่อนสวยงาม ถ่ายก่อน สวยไหมครับไม้แท้ นะครับ ถ้าก็บอกเลยครับผมมีทั้งลูกทั้งปอกให้นี่เป็นแก๊สนะครับผมไว้จะทดสอบ ว่าแรงปากเป็นงานสะสมนะครับเนี่ย หมูกลิ่นไม้หอมมากลายสวยงามมากเท่มาก นะครับสนใจก็ <laughs> สอบถามมาที่ร้านบีกันพะเยาเราได้นะโอเคนะครับผมยกกัน หนักเหมือนกันนะเนี่ยตึ๊ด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  อีกกระบอกก็จะเป็นอะไรเอ่ยนั่งดูก่อนนะฮะ ตึ๊ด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 โถกองนี้ก็กินขาดนะครับสวยงามมาก สีสวยด้วยโอ้โหอะไรเอ่ยไปดูกัน ครับก่อนอุ๊บนี่ได้ถ่ายให้เต็มๆนะครับ มาแล้วครับคานเหวี่ยงโอ้โหสวยงามคานเหวี่ยง นี่ครับจะมีปอกให้เยอะนะครับ5ปอกนะฮะคานเหวี่ยง แล้วก็จะมี ออกไปได้อยู่ข้างใน นี่ครับปอกใส่กระสุนนะฮะนะ เป็นระบบแก๊สนะครับแก๊ส นี่ในเป็นอะไรสักอย่างเป็นปรับฮอป นะครับมีคู่มือให้นะครับผมจะเอามาก่อน นะครับสนใจก็ทักมานะครับนี่กลิ่นไม้หอมมาก นี่ก็คือเหวี่ยงได้นะฮะการเหวี่ยงยิงได้นะฮะโอ้โหมีแค่ไหน <laughs> สวยงามสนใจทักมาที่ร้านบีกันพะเยานะครับเดี๋ยวสินค้าเต็มสต็อกจะมาเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ